คลิปวีดีโอต่อไปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้จักรยานเอ้ยวิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะลองมาทำอะไรแปลกๆดูนะครับ โดยการที่เรา ฝากไปหนึ่งร้อยบาท
Okay.
ดูซิ ว่าเราจะ ได้เงินกลับมาหรือว่า เสียไปเลย มาลองดูครับ ปั๊บเข้ามาที่ตัวเกมนี้ นี่คือรายละเอียดของเกม
Wow.
เบ็ดละ สองบาทก่อนแล้วกันครับ ไปครับ
Okay.
ไม่มีวี่แววอะไรเลย ไปแล้วครับ ยี่สิบบาท ออกมาครับมา เก้าบาท โอเค ยังพอได้ครับ
Okay.
ไปแล้วครับ สงสัยจะไม่ได้อะไรครับ งานนี้ หนึ่งร้อยบาทของเรา ถุงเงินมาครับ มาครับ เอาละครับ เอาละครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ดูครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ มาครับ free spin ครับ มาครับ มาครับ ลองดูครับ free spin นี้มันต้องเก็บพริกนะครับ ถ้าเราเก็บพริกได้อีกเก้าอัน เราก็จะได้เปิดหน้าต่างที่ สามนะครับ ว้าว มีอันเดียว ได้อันเดียวครับ วืบ ไปครับ ไปครับ ปึ๊บ ได้ยี่สิบบาทแล้วครับ
Yes.
ครับ อ๋อ สามสิบสองแล้วครับ พลิกไม่มาเลย พลิกมาอันเดียวครับ อย่างนี้เราจะได้ลุ้นหน้าต่างที่สามหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ลุ้นอะไรครับ เหลืออีกสองครั้งเอง ว้าย ครั้งสุดท้ายด้วย ได้สี่สิบบาท ฟรีสปินครับ ตอนนี้เรากำไรอยู่ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท กำไรสิบสองบาท ครับ ไปต่อ มือ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมว่าไม่มาแล้ว ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ